สวัสดีครับผม สวัสดีนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะเอารอกหนึ่งตัวที่น่าเล่นนะครับ แล้วก็ดี เป็นรอก ตัวนี้นะครับ ไดว่า PR 100นะครับ ไดว่า PR 100ตัวนี้เป็นหมุนซ้ายนะครับ เป็นหมุนซ้าย ผม ได้ลองใช้แล้วนะครับ ก็เลยมาบอกต่อนะครับ สำหรับพี่น้องที่งบน้อยนะครับ งบน้อยๆนะครับ ราคาไม่เกิน 2,000 นะครับ รอกตัวนี้ตอบโจทย์มาก สำหรับงานเหยื่อเบานะครับ ตั้งแต่5 กรัม 3 กรัมได้เลยนะ ใส่สายตั้งแต่ 0.8 แล้วก็ PE 1 แล้วก็ 1.5 นะครับ เป็นรอกที่น้ำหนักเบาตัวเล็กกระทัดรัดมากนะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ ดีไซน์สวยมากนะครับ สวยมากดูนะครับพี่น้อง เป็นสีดำด้านตัวนี้นะครับ ตัว <laughs> พูดผิด ตัวนี้เป็นโลโก้ของไดว่านะครับผม เห็นไหมโอ้โห มันเป็นสีที่ผมชอบมากเลยนะ มันเป็นสีที่ไม่เลอะนะครับ เป็นดำด้านนะ ดำด้าน ดูทั้งตัวเลย เนี่ยเห็นไหมดูดิ ดูสีดิ อย่างเงาอ่ะ อย่างด้านแต่มีความเงาในตัวนะ นี่รอบ 6.3 นะครับ นี่ครับ ดูสวดทรงนะ นี่ นะครับ เป็นรอกที่จับกระทัดนะกระชับนะครับ กระชับมือมาก ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ มันน่ารักนะครับ เวลาเราไปเล่นพวกสายกระพงก็ได้นะครับ หรือว่ายกกระดี่ก็ได้นะครับ เนี่ยมือเราถึงเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ได้เลยนะครับ แต่ไม่มีกิ๊กเสียงมาให้นะครับ เวลาหมุนเนี่ย แม่น่าเสียดายนะครับ เขามีหมดแล้วนะ รุ่นอื่นมีหมดแล้วนะครับ เนี่ย เวลาเบรกเนี่ยน่าจะมีกิ๊กทรงกิ๊กเสียงกิ๊กแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ มันถึงจะ work มา แต่ระบบดีครับผม นุ่มนะครับ เบาลื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเม็ดหน่วงกันดีกว่า ตัวนี้มีปรับหน่วงได้ 9 ระดับเลยนะ ดูแกะดูเม็ดหน่วงหน่อยสิ อ๋อ เป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับผม มีอยู่ 1 2 3 4 5 ตัวนะครับ 5 ตัวเพียงพอครับ smooth แน่นอน เพียงพอ ดูโอ้โหดีไซน์เขาโคตรโคตรสวยเลยโคตรเก๋เลยอะ รอกอย่างนี้นะครับจับกับคันสักประมาณ6-12หรือว่า87นะครับ เล่นเหยื่อเบางานปลาช่อนเบาๆโห work มาก หรือว่างานกระพงก็ได้นะแบบนี้นะ ลื่นนะครับลื่นมากเลยนี่ ดีไซน์สวยนะน้ำหนัก ไม่น่าจะเกิน2ขีดนะ เนี่ย หรือว่า2ขีดกว่านี่แหละประมาณนี้ รอบอยู่ที่ 6.31 นะครับ <coughs> กำลังเบรก ได้6กิโลเลยนะ 5-6 กิโลนะครับ ลูกปืนให้มา3ตลับนะลูกปืนนะตามข้างกล่องนี้เลยนะ อ่ะอยากรู้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะ ดูจะๆกันไปเลยเห็นไหม เดี๋ยวเราดูก่อนว่าในกล่องเขาแถมอะไรมาให้ มีอะไรมาให้นะครับ สำหรับราคาไม่เกิน 2,000 โคตรถูกโคตรดี ได้เป็นแบรนด์ไดว่าอีกต่างหาก นะเดี๋ยวเราดูหน่อยนะ ก็มี ไดอะแกรมนะครับ มีแค่ไดอะแกรมมี ตัวนี้ไม่มีใบรับประกันเหรอ แบบใบขาวๆอ่ะหรือว่าเขาอยู่ใน
มีมันเป็นบัตร
เป็นบัตรเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้น่าจะอยู่ในกล่องนู้นนะอันนี้มันเป็นกล่องตัวหนึ่ง นะครับ ดีไซน์สวยมากนะครับกล่องสีแดงนะตัวนี้นะครับนี่ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เอาแค่มาให้พี่น้องได้ดูกันเฉยๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับใครที่ต้องการนะครับอยากได้รอก เล็กๆเบาๆนะครับ ตีเหยื่อเบาได้นะครับตีเหยื่อหนักก็ได้นะแต่เล่นงานโหดๆผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าเราเล่นเฉพาะทางดีกว่าเนาะ งานปลาช่อนเนี่ยกำลังสวยช่อนกระพงกระสูบเนี่ยพอดีนะครับสำหรับรอกตัวนี้นะ โอ้สวยมากนะครับเดี๋ยวผมต้องจัดแล้วแหละเพราะว่า ล็อตนี้นะครับ ผมได้มา5ตัวเองนะ5ตัวนะครับได้หมุนซ้ายมาแล้วก็หมุนขวามาด้วยนะ เลยเอามาให้พี่น้องได้ลองนะครับ เพราะว่าผมลองแล้วนะ ผมลองตีแล้วของลูกค้านะครับ ผมก็เลยติดใจ แล้วก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องได้ดูว่ามันราคาขนาดนี้แล้วได้เป็นแบรนด์ไดว่าด้วยอ่ะ ได้เป็นแบรนด์ไดว่าแล้วมัน smooth มากนะครับเวลาตีอ่ะ มันนุ่มมันลื่นมันตีไกลนะใส่สายประมาณ PE 1เนี่ยโอ้โหผมว่า smooth มากเลย สุดๆเลยแหละรอกตัวนี้นะ ก็ได้ลองของลูกค้าแล้วมันสวยมันดีอ่ะก็เลย เอามาบอกต่อนะครับสำหรับงบน้อยๆเลยนะแล้วได้เนี่ยแบรนด์ไดว่าด้วยอ่ะ ถือก็ไม่อายใครนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นคลิปรีวิวแบบสั้นๆนะครับ ก็เอาบอกข้อดีเลยแหละ ผมใช้ก็ ครั้งแรกติดใจเลย ของลูกค้าบอกขอลองตีหน่อยแบบมัน smooth มากตีเหยื่อไม่มีฟู่เลยคุมดีมากเลยเนี่ย มีให้ต้อง9ระดับนะตัวเนี้ยปรับคอ spool ให้หลวมนิดนึงอ่ะ แล้วก็ขยับดูแล้วก็ปรับตัวนี้หาโอ้โหอย่าง smooth เลย โอเค ท่านใดที่ชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้นะเดี๋ยวผมจะมารีวิว รอกหลายๆอย่างนะในร้านด้วย แล้วก็ทำเหยื่อของผมด้วยนะครับผมแล้วก็ทำคลิปเรื่องตกปลาด้วยเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจนะครับผม เป็นไงหรือว่าอยากได้ก็ทักแชทผมมานะ ชานนท์สุขแจ่มนะครับผม Facebook ทักมาได้เลย ถ้าบอกว่ามาจาก YouTube อ่ะเดี๋ยวผมแถมเหยื่อแถมอะไรให้ได้นะเพราะว่าที่ร้านผมมี นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาบอกพี่น้องนะบ๊ายบายสวัสดีครับ